นี่เจดีย์ทั้งหมดจากองค์ นี่ไง500 ยอดเนี่ย <laughs> โอ้ คือเท่ประร่ำประเดือแท้ สวัสดีครับ ไปหมองใด
จากเมื่อกี้ที่ผมสอบถามพี่เขาครับว่าจะไปไหน ผมก็ได้คำตอบกลับมาว่าเดี๋ยวพาไป ก็ต้องตามไปนะครับ ไม่รู้จะพาผมไปไหน จะพาไปหลงไหนหรือเปล่าครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนเส้นทาง นครนายกมุ่งหน้าไปแก่งคอยนะครับ ณ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะพาผมไปไหน ก็ได้แค่ขี่ตามตูดเข้าไปครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับเรื่องจุดหมายปลายทาง เพราะส่วนใหญ่ผมชอบเรื่องราวระหว่างทางมากกว่า เพราะจุดหมายยังไงก็ ต้องไปที่นั่นอยู่แล้ว ก็ ลุ้นกันต่อไปครับว่าจะพาไปไหน
harley อิหยังคือบ่โตโยต้า
โตโยต้าซื้อแบรนด์แล้วมาผลิต
ว่า
วัด วาน วัดป่าสว่างบุญ
อืม
งามอยู่เลย เนี่ย
อืม
เนี่ย
สวยอยู่
เนี่ย เราไม่ได้เข้าเลยเราอยู่ข้างนอก เรา กระเป๋าใส่ไว้อยู่ที่เนี่ย หนักว่ะ
บ่หนักบ่ได้ใส่หยัง
ครับจากเมื่อกี้ที่ได้จอดแวะปั๊มดู GPS นะครับ ก็ทราบจุดหมายปลายทางแล้วครับ ว่าเราจะไปกันที่วัดป่าสว่างบุญ ซึ่งวัดป่าสว่างบุญ ตั้งอยู่ที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี สร้างขึ้นในปี พุทธศักราช 2528 โดยหลวงพ่อสมชาย บุญยมโน ซึ่ง วัดป่าสว่างบุญนี้ มีจุดเด่นอะไร เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนถนนที่มุ่งหน้าไปยังวัดป่าสว่างบุญนะครับ กับวิวสองข้างทางที่มีภูเขาอยู่ภายภาคหน้า และต้นไม้น้อยใหญ่ที่อยู่สองข้างทาง กับเป็นวิวที่ผมชอบมากเลยนะครับ กับบรรยากาศแบบนี้ในการ roadtrip ตอนนี้ผมก็มาถึงทางเข้าของวัดป่าสว่างบุญแล้วนะครับ ด้วยภาพสองข้างทาง ให้ความรู้สึก กับคำว่าวัดป่าเลยนะครับ ซึ่ง มองผ่านๆอาจจะเหมือนกับไม่ใช่ทางเข้าวัดเลยนะ และเมื่อผมขับรถจากปากทางเข้าวัดมาได้ไม่นาน ก็มาถึงบริเวณวัด ซึ่งผมจะมองเห็นจุดเด่นของวัดแห่งนี้ตั้งแต่ไกล คือองค์เจดีย์สีทอง ที่ตั้งเด่นสง่า นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มายังวัดป่าสว่างบุญแห่งนี้ ความรู้สึกแรกคือประทับใจกับความสวยงามขององค์เจดีย์สีทอง และความเงียบสงบของวัด ที่ให้ความรู้สึกธรรมชาติ ให้ความรู้สึกกับคำว่าวัดป่า
จอดถ่ายรูป นี่ได้วะ นี่เจดีย์ทั้งหมดจากองค์ นี่แน่500 ยอดเนี่ย
สิ่งที่โดดเด่นของวัดป่าสว่างบุญคือ พระมหาเจดีย์ 500 ยอด มีชื่อเต็มว่า พระมหารัตนโลหะเจดีย์ศรีศาสนโพธิสัตว์สว่างบุญ มีเจดีย์องค์พระประธานมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 50 เมตร มีทั้งหมด 9 ชั้น มีบริวาร 500 องค์ มีเจดีย์พระประธานใหญ่อยู่ตรงกลาง และมีองค์เจดีย์รายองค์เล็กตั้งลดหลั่นกันลงมาอยู่รอบๆทิศ โดยมีซุ้มประตูทางขึ้นทั้งสี่มุมทำเป็นบันไดขึ้นไปยังยอดองค์เจดีย์ที่ตั้งอยู่ทางด้านบน เมื่อพวกผมได้เยี่ยมชมองค์พระเจดีย์และวัดเสร็จแล้ว ก็เห็นมีป้ายติดอีก 500 เมตร สามารถขึ้นมากราบองค์เจดีย์อีกองค์ได้ ซึ่งก็เป็นระยะทางที่ไม่ไกล แต่เส้นทางที่ขึ้นมาค่อนข้างชันและมีตะไคร่น้ำมาก ผมเลยอาสาขับรถขึ้นมาดูก่อน เนื่องจากรถพี่เขาเป็นคันใหญ่ ก็กลัวว่าจะขึ้นมาลำบาก และเมื่อผมได้ขับรถขึ้นมาถึงด้านบน ก็พบกับเห็นกับบันไดนาคอยู่ตรงหน้า ซึ่งมีทางขึ้นบันไดราว100กว่าขั้น
เสียวแต่ย้ำลงว่ะ <laughs> เสียวย้ำลง
สั้นบ่
เออขี้ไข่น้ำมันหลายนะจะขึ้นไปสวยอยู่มันเป็นบันไดยางบันไดขึ้นไปไหว้เจดีย์สวยอยู่
พอหันแล้วลงมาก็บอก
บอกว่า
ให้น้ำ
เออขี้ไข่น้ำมันหลาย
ขึ้นยากบ่
ขึ้นบ่ยากนะขึ้น
มันสั้นบ่
ก็ประมาณนึง
<laughs>
มันก็บ่ได้สั้นจนว่ามันรถกำลังรถบ่ขึ้นบ่พอ ไปได้อยู่ดอกฝึกทักษะ
ทางเทิงมันกว้างบ่มันสั้น
นะ
ทางเทิงกว้างบ่
ก็เขารถยนต์ยังขึ้นไป
บ่
ว่าก็มันขึ้นไปไงเป็นลานจอดรถมันบ่เป็นบันไดยางขึ้นไปไหว้เจดีย์ถึง
ไปทางขึ้นไปเบิ่งได้ปะ
ประมาณจัก100ขั้นนั่น
ขึ้นไปเบิ่งอีกกัน
<laughs> ไปอีกแล้ว
ยังไม่กล้าเสี่ยงเอา harley ขึ้นไปไง
ไอ้ขึ้นไปพุ่นมันเป็นแบบมุมสูงอ่ะ เดี๋ยวแต่ย้ำลงย้ำขึ้นบ่เป็นไรหรอกขี้ไข่น้ำนี่แหละ
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพี่เขาจะไม่มั่นใจเท่าไหร่ที่จะรถขึ้นมา จึงขอให้ผมพาขึ้นมาดูอีกรอบ ว่าพอที่จะรถขึ้นมาได้ไหม ซึ่งก็เห็นว่าทางมันค่อนข้างชัน และมีตะไคร่น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ และอีกอย่างเส้นทางก็ค่อนข้างแคบ ซึ่งถ้าเป็นรถยนต์ก็ไม่สามารถขึ้นลงสวนกันได้ตามปกติครับ
ข้างบนสีสวยอยู่นะ <laughs> แต่ขึ้นแต่ลง ไหนบ่ กำลังเฮ็ดใหม่อ๋อมันคือคนละสีวะนะ จั่งได้
สุดท้ายแล้วภาพบันได100กว่าขั้นที่อยู่ตรงหน้าของผม ก็ยังค้างคาอยู่ในใจของผมว่าด้านบนมันคืออะไร ซึ่งผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปเยี่ยมชม และถ้าผมเป็นพี่เขาก็คงไม่กล้าตัดสินใจที่จะรถขึ้นมา เนื่องจากทางค่อนข้างชัน และมีตะไคร่น้ำจำนวนมาก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ จึงเลือกสิ่งที่ปลอดภัยไว้ก่อน
ฮะ ก็นิดนึง ไม่แผน มันต้องขึ้นเดินขึ้นไปอีก
และเมื่อผมได้เดินทางลงมาถึงข้างล่าง ก็มานั่งปรึกษากันว่าเราจะไปต่อกันที่ไหนกันดี กับการเดินทาง roadtrip ที่ no plan ไม่มีการเตรียมการกันล่วงหน้าว่าจะไปกันที่ไหน และเมื่อนั่งคุยกันสักพัก จึงตัดสินใจกันว่า ขับรถออกไปก่อนดีกว่า จะไปต่อที่ไหนค่อยว่ากัน ขอให้ได้ขับรถไว้ก่อน
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on.
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
และเมื่อเราขับรถกันมาได้สักพัก ก็มาถึงจุดหมายต่อไป ก็เป็นวัดจุฬาภรณ์วราราม ตั้งอยู่ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก สร้างขึ้นในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงพระชนมายุ 50 พรรษา จุดเด่นของวัดแห่งนี้ก็คืออุโมงค์ต้นไผ่
หมาเมิน ไล่ขาดทุนอย่างเดียว เกมเงิน100 ล้าน คนมาเล่นหุ้นหลายเลยช่วงนี้ กระแส
และก็จบลงไปอีกหนึ่งทริปของผมนะครับ กับการเดินทาง roadtrip ด้วยสองล้อ คงจะไม่มีเลนส์กล้องอันไหนจะดีไปกว่าเลนส์ตาของเรา ที่ได้ออกมาเชิญชมกับธรรมชาติ ผ่านสายตาของเราเอง
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing.